มาครับพี่น้อง มานี่ ก้อยบักหอยเดื่อ นี่ก้อยบักหอยเดื่อ คักเด้บาดนี่ ก้อยบักหอยเดื่อ นี่หน่วยบักหอยเดื่อเป็นแบบนี้ครับ <coughs> เอาออกจากตัวมันมา บักหอยเดื่อ ก้อยแซ่บๆ ก้อยบักหอยเดื่อนี่
บักหอย
สดคำ มันสิออกสีขมๆ จักหน่อย มาพี่น้องมา เอาเรื่องเลย รสชาติ ยังก่อ <coughs> ที่มาม่ามากินหน่อย
มัมมัม
นี่ครับ
อันนี้หม่ำ ส้มผัก
ไปแก้บนเหรอ บนอะไรอ่ะ บนอะไรอ่ะ
ส้มผักเหรอ
ยายไม่ได้บน เอาลูกไปหมา
แล้วแม่บนว่า
โอ้โห เฮ้ย
เอากระดูกมันไว้ดูกินลูก มาเขายันหน่อย ตรงเทเตาแก๊สไว้
หอยเดื่อ เมนูบ้านๆ
แล้วยาย แมวลูกอีปอนตอนเด็กยายให้ใครนะ ตอนนั้นน่ะ แมวตอนนั้นน่ะ ลูกอีปอนน่ะที่ยายให้
อันนี้ขี้บักหอยเดื่อ
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
มันจะขมแฮงกัน
ขี้หอยเดื่อขมขม
บ่กินข้าวบ่หยุด
ว่าหม่ำ กินบ่ หม่ำน้ำหม่ำกิน
แซ่บเนาะ
ต้ม ต้มมันต้ม
มันสุกบ่
นี่ไงเพิ่นน้ำ
ใช่ก้อยบักหอย
หา
ขมขม ขี้มันแห้งขมแห้ง
มันอ้วนอยู่
อ้วนเลย
บ่แซ่บ
แต่พ่อใหญ่บันเจียบที่จะได้กิน
เอ้า เจ้าเลี้ยงหลายปานนั้น
<coughs>
เดี๋ยวก่อน ฮะ เขาดังได้ไง
เมา เจ้าเลี้ยงหลายปานใด
เฮ้ย 30 40
คุณบอก เอามาจังได๋
ซื้อเอา ซื้อเทื่อละ 20 บาทให้ห้ำ
อืม
ผมบอกผมเนาะ
โอ้ ผมกินเลย
ต้มบ่ชูจักหอม
โอ้ยยังสิบ่สุก
มาสู้คะแนนเลย
เออมันคนโอ้
โอ้
เออ
บ้านนี้ เจ้าบ่ต้มให้มันจืดบ่
เออ
หมอหอยเดือดตรงนี้จืดน้ำบ่
ห่วยคัดปิ้งกับปิ้งกันจนใหม่คุณ
วาย บ่ได้ต้มเขาก็ต้มบ่มีใบกระโดนซะอย่างดีตัว
บ่ ดูบอกเขาจะนะ
เอ้าโอ้ยจักว่าเจ้าเฮ็ดบ่
บ่
ถ้าต้มใช้ใบกระโดน
เออต้มให้มันจืด
หูแล้วเขาก็ต้มน้ำเดียวเขาก็มาล้าง
เออนั่นน่ะมันขมย้อนตัวนั้นแหละ
เขาหู
ถ้าเขาก็ต้มใช้ใบกระโดนแต่ก็เทน้ำทิม
ต้ม โดนๆเบาหลายสมบักขามใจหั่นตัว
เนาะโอ้ยหาเอ้ยบอกกันเลย
เทน้ำทิม
เฮาไผสิฮู้ว่ามันเฮ็ดบักหอยเนาะ
ต้มแล้วก็มาหิดออกหิด
เฮาต้มแล้วเฮาก็จิ้ม
มันจะ
จิ้มแล้วบาดเฮาก็ไปต้ม
อืม
ส้มใส่ใบกระโดนใส่
อืม ข่อยบ่เคยเห็นเด้ ข่อยบ่เคยหูเด้
ตัว
น้ำมันขมแฮง
มันก็จังบ่ขมมันจังจืด
เขาต้ม อืม หมู กินได้อยู่บ่
อืม
ไข่กรอบ
เนื้อแนวมัน
เขาก็เอาห้องจำขึ้นแล้วคนตรวจเขาคือรถหลายเนี่ยเขาว่า
แม่นอยู่
แต่ว่า เขาเบิดน้ำอื่นพุ่นน่ะ
อืม
มันต้มใช้ใบกระโดนน้ำหนึ่งน้ำสองก็กินโลดได้เด้นี่
เออ
ข่อยบ่ฮู้ต้มน้ำยาปอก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 ของมันสั่นออกเลย
โอ้ย เออ
ตัวเมาอยู่บ่
แม่นก็ขมเด้อเว้ย
เมาอยู่บ่เมาอยู่ข้างหลังเมา
เคี้ยวดี
มันบ่เมาดอก
มันบ่มาดอกแม่มันขม
อืม เสียเสียไปเลยห่านี่
หมอชื่อเขาบ่หอม
เขาซื้อมาเลี้ยงให้พ่อไปประมาณ30ตัวเนี่ย
ซื้อมาเลี้ยงบ่
เขามาขายเขาแค่20 40เขาซื้อเขากินแล้วหัน อาหารมันกินเลย
มันออกลูกสมอง
อืม
มันก็บ่ออกแล้วก็เลี้ยงไว้
มึงเลี้ยงไส
นี่คุข่อยนะ ไอ้หางข่อย
เบิดแล้วบ่
เอาล่ะเหลือสองหน่อยหน่อย เอา
บ่มีหอยอยู่
หมู นี่ทอดเอาข้างใน หมูกิโลนึงก็บ่ได้หลานข่อย นะครับ
ใส่หมูยังไง
ใส่หมูลูกนึงที่กูซื้อมา
ถึงได้มือพุ่นมันตั้งเบิดอยู่
ๆอร่อยไหม อยู่กับยายนะ ไม่ไปทำงานกับพ่อ กรุงเทพปทุม
<laughs>
กลับมาขนาดเส้นนี่ซ้ำบักยุดแล้ว กลับมานี่ซ้ำบักยุดเลยเป็นบักยุดเลยบัดน่ะ ขี้มูกเสมมีแต่เขียวกับที่ม่วง
กูว่าแต่หยุด
อืมนอนได้
เบิ่งมันบ่แม่นตัวนี่ว่ะ
เดี๋ยวกันไปกันมา
บักอ้ายมันอุ้มไก่เลาะอยู่
อืมนัก
มาไก่ตีก็บักหยุดบ่เลาะอยู่
อืม
ไปอันนี้
มาสอนที่จะ
ซื้อล้าง ไปซื้อล้างเห็นเห็ดค้างใส่หน่อยนี่ฮะ
ลองกินโชว์ผมเลย
นี่หยังกินกิน มันมีเลยมีหุงข้าวเจ้า
เจ้าขอที่อยู่
กินโลด
ไม่จอยสอบยัง
เบิดเลยหรอปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววะ
เอามาตัว
ประตูเอาไม้อัดมาตีอัดโหลดก็ได้ประตูบ้านไต
เมื่อไรเมื่อเขาติด
อือ
อืม อืมหมู
มันจะโดนมากเนี่ยเขาว่าเขาไป
วันเสาร์เนาะ
อาทิตย์วันนี้วันศุกร์แล้ว
โอ้มันก็ได้อาทิตย์เออ
เอานั่นเอาเมื่อมืออื่นวันเสาร์
มันบ่กินยังสิมันขม เอาจะกินยันตายบอกให้เมียเอาพริกใส่ให้ติ๊กเนี่ย
ไว้บักหอยคันเป็นบาบักหอยโขกหอยปลามั่นค่ะไปขี่เอามากินมั้ง
ไปกินหอยอยู่นั่นนะ
เอาเขาที่เขามาจับ
ข่อยก็เคยกินแต่มัน
อ๋อ
ข่อยไปกินอยู่นครนายกคือจังแซ่บ
คนละบักหอย
ขมแห้ง
เขาต้มเปื่อยเว้ย
มาเบื่อหอยหอมบ่เฮ้ย
บ่ขี่มัน ขี่มันนี่เฮากับปีอ้อย
หอยหนองจก บ่หอยหอมนครนายก
เราไปปีกันนั่นเนี่ย
เขื่อนขุนด่านน่ะ
เอาเขาจุ๋ยดิ
เอา
กินน้ำต่อ
แซ่บกันจังเลย
เอ้า
มันยัง
ตีมาหอย
บอย แต่นี่มันก็ขมแห้ง
อืม อืม เออติดดิเลย กินเดียวอ่ะ
ผมแจกดีกว่า
มันกินด้วยต่อลูกเคยข่อยพาทั้งกินหมดกินเดียว
ไอ้จ้อยสมประตูบ่
ว่าไปตัด
อืม
เห็ดฟ้าใส่ทอว่าน
อัน
แล้ว
มันว่ามันจะมือเหรอฮะ
ห่วยเครื่องเดือนละ
มันคือมือเหรอท่านมือแห้งแล้วผม
มือทั้งพ่อทั้งลูกมือไปเบิด
ไอ้ไปหน้ายัยหลักๆไปเลย
เห็นเวียกเนาะบ่เฮ็ดไฟผู้เจ้าเฮ็ดจังได
จอได้หรือบ่น่ะ
เรียกเบิดล่ะเดินท่อเดินน้ำให้ยังดี ปลูกหัวปลูกสวนพอได้กินเนี่ย น้ำก็เดินมาให้ฮอดหม่องสวนผม
ดูด่ะ ปลาดู
เดินมาให้ฮอดหม่องสวนหมดเปิดน้ำกวักซื่อๆ